พี่เต๋อ
ว่าไง
ฉันท้อง
ท้อง ไปเอาออกซะ
พี่บ้าหรือเปล่าอ่ะพี่พูดอะไรออกมารู้ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เออกูบ้าไปเอาออกซะกูยังไม่พร้อม
แล้วคิดว่าฉันพร้อมเหรอฉันเองก็ไม่อยากท้องเหมือนกันน่ะในเมื่อทำด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันเซ่
ในเมื่อแพลวก็ไม่พร้อมก็ไปเอาออกดิ มีลูกตอนเนี้ยอนาคตกูดับแน่
พี่ไม่เห็นแก่ตัวว่ะหวังแต่อนาคตของตัวเอง แล้วอนาคตฉันล่ะ อนาคตฉันไม่มีไง ชีวิตฉันน่ะ ก็จะไม่ยอมพังผู้ชายอย่างมึงเหมือนกันน่ะ
กูไม่เห็นแก่ตัว มึงก็อย่าอยู่กับกูเลย เลิกกันไปเลย แล้วไอ้เด็กเนี่ยไปเอาออกด้วยยังไงกูไม่รับผิดชอบ
เออ ในเมื่อมึงไม่เอาอ่ะกูจะไปเอาออกเอง
ดี ไปออกเลยไปออกตอนนี้เลย
ได้
แล้วมึงจำไว้นะมึงกับกูไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกไปดิออกไป
นี่คุณ ตั้งแต่คุณมาเนี่ย ไม่พูดอะไรสักคำ เอาแต่ร้องไห้อยู่นั่นแหละ จะทำหรือไม่ทำครับ ทำไมตอนทำเนี่ย ไม่รู้จักป้องกัน พอเรื่องมันเกิด ก็มานั่งร้องไห้เสียใจอยู่ได้ จะทำหรือไม่ทำครับ
ค่ะ ทำก็ทำ
มิลินลูก เดี๋ยวเฝ้าร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ไปดูของในครัวก่อน
ค่ะแม่ กล้วยทอดไหมคะ กล้วยทอดร้อนๆนะคะ กล้วยทอดไหมคะ กล้วยทอดไหมคะ กล้วยทอดร้อนๆนะคะ กล้วยทอดไหมคะ น้าอยากกินกล้วยทอดเหรอคะ
เปล่าจ้ะหนู น้าไม่มีเงินหรอก
เดี๋ยวก่อนค่ะนะ หนูให้ค่ะ
น้าไม่เอาหรอกหนู หนูเก็บไว้ขายเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะนะ วันนี้หนูขายได้กำไรเยอะ และร้านก็กำลังจะปิดแล้วด้วย ถ้าของเหลือเสียดายนะ น้าเอาไปกินเถอะค่ะ
ขอบใจมากนะหนู หนูเป็นเด็กดีมากเลย ถ้าลูกน้ายังอยู่ ก็น่าจะรุ่นเราคราวเดียวกัน
น้ามีลูกด้วยเหรอคะ
ไม่มีจ้ะ
ถ้าพรุ่งนี้น้าหิวน้าก็มากินกล้วยทอดที่ร้านหนูได้นะคะ หนูให้กินฟรีทุกวันเลย
จ้ะ ขอบใจมากนะหนู
เป็นไงบ้างลูกขายได้ไหมคะ
ขายไม่ได้เลยค่ะ เมื่อกี้มีน้าคนนึงเขาดูหิวโซมากเลยค่ะ และเขาก็ไม่มีเงินด้วย หนูก็เลยให้กล้วยทอดเขาไปฟรีๆค่ะ
จริงเหรอลูก แม่ว่าสมัยเนี้ยไว้ใจใครไม่ได้เลยนะคะ เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
จ้าแม่รู้แล้วจ้ะขี้บ่นจังเลยนะเนี่ย
นี่ที่แม่พูดเพราะว่าแม่เป็นห่วงจ้า
ค่ะ
ไปเราช่วยกันเก็บร้านดีกว่า เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวโอเคไหม
ดีค่ะ
มิลิน หนูมองอะไรอะลูก แม่เห็นหนูมองนานแล้วนะ
อ๋อ หนูมองน้าคนนั้นค่ะ หนูรอเขามาเอากล้วยทอดค่ะ
เดี๋ยวนี้นัดคนแปลกหน้าแล้วเหรอคะ แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าเดี๋ยวนี้เราไว้ใจใครไม่ได้อะ คราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะ อ้าว มาแล้วเหรอคะน้า นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะหนู
แม่คะ น้าคนนี้ที่หนูเล่าให้ฟังเมื่อวาน
มิลิน หนูเอาของเขาไปเก็บในบ้านก่อนปะ
แต่หนูยังไม่ได้คุยกับน้าเขาเลยนะคะ
แม่บอกให้หนูเอาของเขาไปเก็บในบ้านเดี๋ยวนี้
ก็ได้ค่ะ
แพลว เด็กคนนี้ลูกพี่ใช่ไหม แพลวบอกมาดิว่าลูกพี่อ่ะ
ไม่ใช่ เด็กคนนี้เขาไม่ใช่ลูกพี่
อย่ามาโกหกเลย พี่รู้ว่าตอนนั้นแพลวไม่ได้ไปเอาออก
โอเคครับถ้าจะทำเนี่ย ก็ตามผมไปที่ห้องได้เลย ร้องไห้อยู่ได้ เชิญครับ
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ทำแล้วค่ะ
ใช่ไหมแพลวนี่ลูกพี่จริงๆใช่ไหมแพลว
ไม่ใช่ เด็กคนนี้เขาไม่ใช่ลูกของพี่
ไม่ แพลวอย่ามาโกหกพี่เลยพี่รู้ว่าตอนนั้นแพลวไม่ได้ไปเอาออก
แล้วไงฉันจะเอาออกไม่ออกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ พี่จำไม่ได้แล้วเหรอวันที่พี่ไล่ฉันไปเอาออกเองอะ ทุกวันเนี้ยฉันมีชีวิตที่ดีแล้วมีลูกที่น่ารัก ฉันมีพร้อมหมดทุกอย่าง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอะ พี่ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกไป ออกไปซะ ไปสิ ไปสิ